ครับ นี่ก็เมื่อกี้ไปลอง Yamaha R3 นะครับผม แล้วก็ Yamaha R15 ครับผม แล้วก็ Yamaha เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ mt 03 นะครับผม ความรู้สึกเหรอครับที่ได้ลองรถนี้นะครับ ก็คือว่า mt 03 นะครับ ก็จะ รู้สึกเครื่องจะนิ่มๆดีครับผม การออกตัวอะไรคือเหมือน R10 R3 ครับกับ R15 แต่ว่าความรู้สึกก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวที่รถไหมคือคลัตช์ตัว mt 03 นะครับ จะปล่อยปุ๊บจะพุ่งไปเลย ส่วน R3 ก็ปล่อยปุ๊บจะพุ่งไปเลย แต่ว่า ตัวคลัตช์ของ R15 นะครับ ต้องปล่อยออกไปเยอะเหมือนกันพอสมควรครับ กว่าจะพุ่งนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นที่รถคันนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้สังเกตครับ แล้วก็การขับขี่นะครับ R3 กับ mt 03 ถ้าขับคล้ายกันเลยครับผม คือนั่งสบายครับไม่เมื่อยไม่หมอบเกินครับ แต่ R15 ครับรู้สึกได้เลยครับว่า มันหมอบมากครับผม คือน้ำหนักกดไปที่แฮนด์ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็การเข้าโค้ง R10 R15 นี่จะรู้สึกจะไม่ผมไม่ชินเลยครับ คือ มันจะเหมือนนั่งเบาะสูงแล้ว กดมือไปที่แฮนด์แล้วโค้งอ่ะคือเหมือนเบาะมันสูงครับผม เนี่ยครับดูว่าเบาะมันสูงแล้วก็ส่วน MT กับ R3 นะครับ รู้สึกเข้าโค้งสบายครับ ก็คือ การเอียงเข้าโค้งอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันเอียงง่ายกว่าครับ แล้วก็พลิกรถง่ายกว่าแฮนด์ค่อนข้าง กับ หักคอได้เยอะครับ R3 กับ mt 03 แต่ R15 ก็หักได้พอสมควรแต่ความรู้สึกไม่รู้คิดไปเองว่าเหมือนจะหักได้น้อยกว่านิดนึงแต่ว่า โดยรวมคือมันไม่ค่อยชินครับ R15 ในการเข้าโค้งนะครับผม รู้สึกเบาะมันสูงแล้วก็หมอบไปหน่อย หรือว่าเป็นที่ผมก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็ส่วนสนามนี่ครับก็ขอบคุณ Yamaha นะผมที่ทำสนามมาให้ลองขับขี่ครับ แต่ว่า บางทีเราก็ไม่ชินเนาะเขาให้ใช้เกียร์2ในการเข้าโค้ง ซึ่งโค้งมันค่อนข้าง ใช้ความเร็วช้าครับผมขับเร็วมากไม่ได้ ก็เลย รู้สึกว่ากลัวรถมันดับไม่ใช่อะไรครับ คือบางทีเราก็ไม่กล้าขับ เร็วเกินเพราะว่าเดี๋ยวรถเขาล้มหรืออะไรเงี้ยเราก็ขับช้าๆเนาะแต่ว่าให้ใช้เกียร์2ก็บางทีก็เสียวๆครับ แล้วก็ กรวยนี่ผมงงนิดนึงครับ คือปกติไม่เคยขับ พวกที่มีกรวยอะไรเงี้ยครับ พอมาลองขับก็ แรกๆก็สับสนนะครับ คือ ทางมันอยู่ตรงไหนว่าให้วนตรงไหนกี่รอบอะไรเงี้ย สับสนพอสมควรครับว่าให้ไปทางไหนวนทางไหนอะไรเงี้ย แต่พอขับได้ประมาณ4 5 3 4 รอบครับ จะเริ่มรู้แล้วอ๋อวนทางนั้น บางทีก็มีหลงอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ครับ บางทีก็เกิดอาการหลอนนิดนึงครับ แบบ หลอนแบบว่าเห็นสีดำๆแล้วมันนึกถึงโค้งมรณะโค้งในตำนาน เห็นไอ้อะไรที่มันอยู่บนถนนนี่ ความรู้สึกมันเสียวๆนะมัน แต่อย่างว่าครับ Yamaha นี่ดีมากนะครับผม ขับขี่แล้วเกิดอุบัติเหตุล้มอะไรเงี้ย เราไม่ต้องรับผิดชอบนะครับเขาออกค่ารักษาพยาบาลให้เราด้วย เบื้องต้นนะครับผม เป็นไงครับ คือถือว่าดีมากนะครับ Yamaha นี่ใจป้ำมากครับผม เนี่ยครับก็เป็นรถ เป็นแบบบริษัทที่ผมประทับใจมากครับ Yamaha ในเวลาไปเลี้ยงไปดูแลแบบพนักงานหรือแบบดูแลแบบคนที่ลูกค้าอย่างเงี้ยมีกลุ่มมีขับอะไรเงี้ย ดูแลดีมากครับผม ครับ ไบกี้ขับรถครับ ค่อนข้างดีมากครับดูแลแล้วก็ support เคยไปงานเลี้ยง Yamaha ประทับใจมากครับผม จริงขอสักประมาณ ขับสัก10 รอบก็น่าจะเริ่มคล่องแล้วถนน ตอนนี้มันยังไม่ชินครับ ครับส่วนใหญ่คนก็จะเสียวๆแหละครับผม ไม่กล้าเร็วมากครับผม เพราะว่าก็กลัวใจก็กลัวล้มอะไรเงี้ย ตอนเรานึกแล้วมันก็ดูง่ายนะครับผมเวลาไปขับจริงก็ เราไม่ชินกับรถด้วยแหละครับ เพิ่งจะจับรถ ปกติ ไม่เคยขับสปอร์ตหรืออะไรเข้าโค้งเลย <laughs> ขับแต่ Z800 ครับผมกับ M Slash อะไรเงี้ย นี่ครับน้องกรมาละ โอ้โหนี่ซัดมาเลยครับเบรกเอียดล้อฟรีเอ้ยเลยใจเย็นครับผมมามันเลยครับ นี่ก็ไบกี้หรือเปล่าครับ นี่ผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้ครับ นี่ครับผมเจอคำที่ว่าห้ามกำคลัตช์กำเบรกกำแฮนด์อย่างเดียวครับ คือผมกลัวรถดับครับผมพี่น้อง <laughs> ห้ามกำคลัตช์แต่ผมไม่ได้กำนะครับ ผมแค่เอานิ้วแตะไว้เฉยๆครับ ทางเจ้าหน้าที่คิดว่าเรากำคลัตช์ครับผม จริงๆถึงเวลาถ้ามีอะไรฉุกเฉินนี่เราจะกำคลัตช์ไม่ทันผมก็เสียวอยู่เหมือนกันครับ แต่บางทีเราคงไม่ชินแหละครับ มือเราชอบแตะคลัตช์ไว้ตลอดนะ ก็เดี๋ยว น้องลองเสร็จแล้วมั้งครับผม ไป เดี๋ยวเราถามก่อนว่าน้องลองเสร็จยังก็โดยรวมประมาณนี้แหละครับ Yamaha ก็อุดหนุน Yamaha ได้นะครับผมก็ถือว่าดีมากนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เป็นไงลองยัง ไปเราไปแอร์ล็อกป่ะหรือว่าจะรออะไรก่อน
ไปส่งพี่ลีป่ะ อยู่นู้นอ่ะ
ไป
เดี๋ยวพี่มันเอา M slash Exciter มา
อ๋อก็ก่อนไปกับน้องใช่ไหม ตอนขับไปเลย
พี่ ไม่ ให้พาไปทีละคนทีละคนได้ป่ะ ใช่ส่งพี่ลีไปก่อน
รีวิวก่อนไหมเฮ้ยเดี๋ยวไปนู่นก่อนไหมเดี๋ยวเราต้องไปนู่นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวไปรีวิว Exciter กันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับนี่น้องกรแอดมินครับผม เป็นแอดมินตามมา ไป เฮ้ยรับเสื้อก่อนลืม ได้เสื้อด้วยนะได้เสื้อยัง เดี๋ยวรับของที่ระลึกกันครับ สวัสดีครับลืมเกือบลืมมาเอาเสื้อเลยครับ ต้องใช้อะไรบ้างครับ
ไซส์อะไรคะพี่
อ่า พี่ไซส์อะไร
อันนี้ฝากนะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อ๋อเอาอันไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เลือกเอาอะค่ะว่าภาษาไทยหรือภาษา
อ่า ภาษาอังกฤษนะครับ
เอาภาษาอังกฤษนะคะ
ครับผม
ไซส์อะไรคะพี่
ผมพี่นี่น่าจะ
L วะ
L นะ
L
L มันจะ
L L เท่านั้นแหละ
อ๋อ L เลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวขอเติร์ดขอไอ้นี่หน่อยดิ
ได้เสื้อเลยครับ Yamaha ใจปั้มมาลองรถก็ได้เสื้อโอ้ได้บัตร gift voucher มาอีก เรียบร้อยขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ Goodbye Yamaha เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับโอ้โหโซนิก นะครับ เนี่ยลานเนี้ยครับ ผมอยากมาฝึกยกล้อมากเลย ชอบมากครับลานตรงนี้แต่ว่า ทางด้านทะเลสาบเขาจะปิดไม่ให้ฝึกแล้วนะ จริงถ้ามีเวลานี่ขออีกสักทีครับฝึกทั้งวันนี้ได้แน่นอนครับผมยืนยก มันไม่มีที่ฝึกครับต้องฝึกแบบฝึกจริงจังนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้จับรถไม่ใช่อะไรครับ 2-3 อาทิตย์นี่จะจับขับทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือแทบไม่ได้แตะรถเลยบางทีก็ไม่ค่อยชินครับ โอเคสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับในงาน สวัสดีครับ